สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ สิบหก มกราคม ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ สามกับแปด ห้ากับหก สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก ถ้าห้าก็ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ หกก็หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด เนาะ เหมือนที่เราจับไปให้ข้างหลังนี้นะ ให้จับคู่ซื้อเอาเด้อ ถ้าเป็นสูตรทางเลขคี่ก็ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปด สองศูนย์ สองสี่ สองหก สองแปด หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก เด้อ เลขคู่ อันนี้เฉพาะคู่นะ อันนี้เราจับให้ทางนี้นี่ ห้าแปดหนึ่ง สามหกหนึ่ง หกแปดหนึ่ง ห้าแปดสาม สามแปดหนึ่ง นะคะ จับคู่ซื้อเอานะ สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม แปดหกหกแปด ห้าหกหกห้า เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีกันทุกคนเด้อ ให้เอาหนึ่งมาใส่เด้อ สามแปดหนึ่ง แปดสามหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง ห้าหกสาม ห้าหกแปด เนาะ ก็ขอให้ เฮงเฮงปังปังเด้อ ลาวพัฒนาเราเฉพาะกิจลาว วี ไอ พี เด้อ มันแนวทางเดียวกันเนาะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกแนวทาง อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาบอกหางานใหม่ทำเด้อ เรามีงานประจำ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ